สวัสดีครับ ไร่ทองนุชครับผม มื้อนี้นะครับผมก็จะมาแต่งกิ่งเนาะ บัดทีนี้ผม ก่อนหน้านี้ผมโพสต์คลิปลงประมาณมื้อสองมื้อนี่แหละ ก็มีคนทักมาถามว่า ทำไมแต่งกิ่งคือแต่งต่ำแท้ คือบ่แต่งตรงที่เป็นน้ำตาลต่อเขียวเนาะ ผมก็สิบอกเลยว่าที่เพิ่นถามมาเพิ่นบอกมา ถืกนะครับ ถืกทั้งหมดนะครับเนาะ เป็นหยังนะครับ มาเบิ่งนะครับ ผมสิพามาเบิ่งใกล้ๆนะครับ ปกตินี่เห็นบ่ บักสีดาเฮานี่ หงเป่าสือเนาะ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับผม เวลาแต่งเขาจะแต่งนี่เนาะ น้ำตาลต่อเขียวนี่นะครับ เพราะว่าหม่องนี้นี่เขาจะงอกดีนะครับ ยอดเขาจะแทงดีแล้วก็เวลาตาออกมาเนี่ยเขาก็จะสมบูรณ์แข็งแรงเนาะ แต่บัดที่นี่มาเบิ่งอันนี้นะครับผม เบิ่งอันนี้ผมแต่งบ่แม่นน้ำตาลต่อเขียวเลย เบิ่งใกล้ๆ บ่แม่นน้ำตาลต่อเขียวเลย เห็นบ่นี่ กิ่งสีน้ำตาลเลยนะครับ เป็นหยังวะตินะครับ ผมสิบอกไว้เลยว่าที่ผมแต่งทั้งหมดนี่ข้างหลังนี่คือ ผมสิแต่งอยู่ในให้มันอยู่ประมาณจักเพียงไหล่นะครับ เพราะว่าเป็นหยัง ถ้าเวลาเขาแตกยอดแตกง่าแตกใบออกมาหลายจังซี้ ลมมันแฮงเนาะ แล้วบัดที่นี่บักสีดาผมมันล้มหลายต้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การตัดแต่งกิ่งนี่ก็บ่ได้ผิดบ่ได้ถูกเนาะ แต่ว่าตัดแต่งกิ่งให้มันเข้าในสภาพของแต่ละพื้นที่เนาะ มื้อนี้ผมก็เอาความรู้ดีๆมาฝากสั้นๆประมาณนี้ครับ มื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ